ชยาสนังกันตา พุทธังเชตวามารังสวาหานา
ต่อไปก็จะเป็น รุ่นหนึ่งครับ รุ่นหนึ่งนี่มีแม่พิมพ์นะฮะ แต่ผมไม่ได้เอาแม่พิมพ์มาฮะ รุ่นหนึ่ง รศสองสี่ พบเป็นพิมพ์ที่แปดนะฮะ เนื้อแห้ง สนิท
พิมพ์อะไรคะ
เป็นพิมพ์ใหญ่ฮะ แล้วลงรักดำไว้ นะครับ รุ่นหนึ่งรศสองสี่เป็นพิมพ์ที่แปดที่พบฮะ